น้องวันนี้วันที่4นะลูกนะ4 มิถุนายนเป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องเบบีตรงเลยใช่ไหมลูกตรงเลยโอเค โอเคถึงทีนี้พ่อบอกว่าจัดขนมมา birthday ให้น้องเนี่ยเลี้ยงเพื่อนๆดีใจไหมลูก โอเค ถึงทีนี้ขนมเหล่านี้เดี๋ยวเราก็แจกเพื่อนก่อนนะแต่ว่าคุณหญิงอยากรู้ว่า ไม่ว่ากี่ปีนะที่น้องเบบีกว่าจะโตขึ้นมา พ่อก็เลี้ยงดูเรามาแล้วก็รักน้องเบบีมากน้องเบบีรู้ใช่ไหมคะ แล้วทีนี้สิ่งที่เราทำก็คือเราจะต้องเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนแล้วก็เชื่อฟังไม่ดื้อนะคะและโตขึ้นน้องก็ได้เป็นคนเก่ง ควีนขอให้น้องเนี่ยเป็นเด็กดีเรียนเก่งน่ารักแบบนี้แล้วก็เป็นที่รักของทุกๆคนตลอดไปเลยไม่ว่าจะเป็นคุณครูคุณพ่อคุณแม่เพื่อนเพื่อนพ่อเพื่อนเพื่อนแม่หรือว่าเพื่อนเพื่อนทุกคนโอเคนะลูกนะ อยากจะบอกว่ารักที่สุดเลยโอเคมีความสุขมากๆ birthday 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 โอเค
Happy
ตบมือน้องเบบีหน่อย
So baby, it's your birthday today, right? So you are, how old are you now? 9 years old. So in 9 years, so be a good student always, study hard, good health, and I know you are a good student. Continue that one and have more birthdays to come. Thank you.
โอเคตบมือน้องเบบีหน่อย อ่ะน้องขาเดี๋ยวเราจะมาร่วมร้องเพลง birthday อวยพรวันเกิดให้น้องเบบีก่อนนะน้องเบบี touch แตะเลยเร็ว อ้าวโอเค ร้อง ว้าวน่ากินมาก
Happy birthday to you. Birthday to you.
Birthday to you.
เด็กๆจ๋าประเดี๋ยวคุณครูจะให้น้องเบบีหยิบขนมวันเกิดนะโดนัทของลูกเนี่ยให้กับเพื่อนนะลูกนะแล้วอย่าลืมพอน้องเบบีให้บอกว่า thank you บอกว่า thank you happy birthday happy birthday baby happy birthday โอเค thank you เพื่อนด้วยอ้าวออนไหนกันน้องออมจ๋า อ้าวโอเคน้องน้องถือกระดาษไว้เลยนะลูก thank you thank you ไป thank you เอาไปไปนั่งเลยลูก น้องต่อเดี๋ยวรอก่อน โอเค เด็กๆจ๋าวันนี้ลุงตู่อุตส่าห์ซื้อขนม โดนัทมาเลี้ยงพวกเราพวกเราขอบคุณลุงตู่ก่อนเร็วขอบคุณครับลุงตู่เร็วขอบคุณลุงตู่ก่อนเลย พูดเร็วๆ ที่ซื้อโดนัทแสนอร่อยมาให้ พวกเราชอบกินมากๆ <laughs> อ้าวขอบคุณครับ บายบาย อ้าว กินอย่างมีความสุขเลยลูก โอเค ลงมือ อ้าว น้อง นั่งกินเร็วๆลูกอย่าเที่ยว อ้าว พอน้องเบบีเป็นช็อกโกแลตใช่ไหม พี่ตังเยอะเขาอิ่มใช่ไหมลูก Are you full? โอเค ได้ได้ได้ ได้ครับ น้องไปเดี๋ยว พี่ตังเยอะบอกว่าตอนนี้อิ่มอยู่ไม่เป็นไรลูกเหลือเดี๋ยวพี่ตังเยอะไปเอานะลูกนะ โอเคเด็กๆทานให้อร่อยนะลูกเอาแค่นี้ลุงตู่ก็มีความสุขแล้วที่เห็นเพื่อนๆมีความสุข เพราะว่าได้กิน โดนัท ฉลองวันเกิด โอเค โอเคนะครับ ขอบคุณครับลุงตู่ บ๊ายบาย